นี่ครับผม ว้าว ราคา ห้าสิบ บาทนะครับ ผมก็ว่าได้หลายอยู่เด้ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออาหารแซ่บครับร้านนี้ อร่อยทุกเมนูนะครับ มาครับ ไม่ต้องเมาหลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง กินอย่างเดียวครับ อืมสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องดีคนว่างคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้อ่าจะพาพี่พาน้องนะครับ มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมพามารีวิวข้าวกล่องครับมื้อนี้ซื้อมาจากอยู่ในตลาดนี่นะครับ ในทุ่งฝนเฮานี่แหละนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งว่ามันจะแซ่บขนาดใดเนาะครับ นี่ครับ ผมก็ไปสั่งอ่ากะเพราหมูกรอบมานะครับ ในราคาห้าสิบบาท เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งเลยครับ นี่ครับผมก็เป็นร้านค้าประจำที่อยู่ในทุ่งฝนนี่แหละครับ เขาก็จะแยก มาแบบนี้เลยครับ มา มากินน้ำกันครับพี่น้อง โอ้ ก็ได้ ช้อนหนึ่งอัน แล้วก็พริกน้ำปลาหนึ่งซองนะครับ แกะหลานเลยครับ ชูบมากินข้าวน้ำกันเด้อครับพี่น้อง กินข้าวยามเที่ยง <laughs> เมนูง่ายๆบ้านๆครับ คิดอะไรไม่ออก ให้บอกกระเพราหมูกรอบนะครับ ยังบอกกระสั่งกระเพราหมูกรอบเลยพี่น้อง นี่ครับนี่ครับผม ว้าว ราคา ห้าสิบ บาทนะครับ ผมก็ว่าได้หลายอยู่เด้ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออาหารแซ่บครับร้านนี้ อร่อยทุกเมนูนะครับ มาครับ ไม่ต้องเมาหลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง กินอย่างเดียวครับ อืม ก็ถือว่าอาหารนี่โอเคเลยครับพี่น้อง ถือว่าแซ่บเลยแหละครับ คือก็เป็นร้านค้าประจำที่ที่ผมออกไปกินตลอดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ก็บ่เป็นแต่กินอยู่ร้านนะครับพี่น้อง มันก็อยู่ในช่วงโควิดนะครับ ก็คือซื้อใส่กล่องแล้วก็กลับมากินอยู่บ้านครับ กินอยู่บ้านพักนะครับ <coughs> รสชาติก็สิจัดจ้านดีครับพี่น้องร้านนี้ กับข้าวร้านนี้นี่รสชาติสิแบบถูกใจผมขนาดเลยเพราะว่ามันสิเผ็ดครับ มันจัดจ้าน คือบ่แพงเครื่องนะครับ คลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับพี่น้อง <coughs> มานั่งกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งสิล่ะครับอืมสุดยอด แซ่บอีหลีป่ะ <coughs> ฝนก็สิตกแล้วครับโอ้ยฮ้อนมื้อนี้ก็ได้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ คลิปนี้ก็สิบ่เว้าหลายนะครับพี่น้อง เพราะว่ากินข้าวก็กินอย่างเดียว <laughs> อืม อืมเบิดแล้วพี่น้อง อ่ะครับคลิปนี้ก็ บ่มีอิหยังหลายดอกพี่น้อง <laughs> มานั่งกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ ก็ คือเก่าล่ะครับพี่น้องสุดท้ายก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ช่องดีคนวังเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ